ท่านผู้ชมครับ นี่คือกองขันหมากอันยิ่งใหญ่ของผู้มีอิทธิพลนั่นก็คือ หลวงลำพอง
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันมากจะมาสายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันมากจะมาขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าขันมากจะมาให้น้องเตรียมตัว
วันนี้ หลวงลำพองหมายจะไปแต่งงานกับสาวบ้านใต้ ชื่อว่าแม่สร้อยซึ่งเป็นลูกสาวของ ยายสวยครับ
เดือนหกให้น้องเตียงโคกพี่จะยกสากมา อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ร่วมยินดีกับใช้ก่อนนะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชม กองขันหมากอันยิ่งใหญ่มุ่งหน้าสู่บ้านยายสวยจะไปแต่งงานกับลูกสาวของยายสวย เราไม่เล่นช้ากวนใจเล่นไวทันใจท่านผู้ชมฉากนี้ พามิตรรักนักชมที่เคารพพบบทบาทการแสดงนางเอกที่มากด้วยความสามารถด้านหน้าเวทีครับน้องเมย์มาริสา รับบทบาทเป็นแม่ของ แม่สร้อยให้นามว่ายายสวย ยายสวยเขามีลูกสาวสองคนคนเล็กให้นามว่า สมศรี บทบาทการแสดงโดย นางเอกน้องหมวย สาธิตา สำหรับคืนนี้จากทีมงานการแสดงดาวตลกตาหวานกังสดาวเมืองละโว้ รวบรวมศิลปินหนุ่มสาวดาวเสียงมาพบกับบรรดาท่านผู้ชมในคืนนี้
วันนี้ สดใส ยายสวยได้รู้เคยรวย เหลือหลาย หนีความลำบากเพราะอยากสบายลูกได้เป็นคุณนายสุขี ถึงเป็นสตรี ก็มีคุณค่าถึงแม้เกิดมา จนแย่ แต่ฉันไม่ เคยงอแง เสียเลยนะแม่สมศรี ฉันไม่เคยทำนิสัยแย่ ฉันทำก็แต่ เรื่องด
โอ้
ี
บ่นอะไรนักหนาฮะสมศรีเตรียมข้าวเตรียมของเรียบร้อยหรือยัง
ย เป็นเวลาเดียวกับที่ขันหมากหลวงลำพอง
นี่เดี๋ยวพ่อหลวงลำพองเขามาเนี่ย
เขามาถึงบ้านยายสวยครับมิตรรักนักชม
ต้องต้อนรับเขาอย่างดีนะ
แม่นะบ่นอยู่นั่นแหละเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะฉันจะเตรียมงานเนี่ยแม่ตอนเนี้ยนะ
ทำไม
เอาแม่สวยแม่ยาย
แม่
พ่อลูกเขย
<laughs>
ฉันด้วยจ้ะเดี๋ยวฉันมาสักครู่นะพ่อลูกเขยนะ
เอา แม่ไปไหนอ่ะ
ไปเอาตังค์
อ๋อแม่มีมาเผื่อไหมแม่
กราบขอบคุณสำหรับรางวัลออนไลน์
ไม่มี
ฉันไหว้จ้ะ
ให้กับน้องเมมาริสานะครับ
ไหว้พระเธอสมศรี
ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างโอ้โหแต่งตัวซะสวยเลยนะวันนี้
โอ้ย
ก็
พ่อลูกเขย
ว่าไงจ๊ะแม่ยาย
หล่อเราเอาการวันนี้ยกกองขันหมากมาเท่าไหร่เลยจ้ะพ่อ
โอ้โหแม่ดูสินู่น
โอ้ย
ท้ายขบวนน่ะไปถึงอำเภอนู่นเลยแม่
ทำไม ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อลูกเขย
โอ้โห มันต้องสมพระเกียรติแม่อยู่แล้ว
แหม
ระดับหลวงลำพองแล้วแม่
นี่ต่อไปเนี่ยแถวญาติบ้านเนี้ยจะมาเรียกฉันว่ายายสวยหรืออีสวยไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
จะต้องเรียกว่ายังไงพ่อลูกเขยบอกเข้าไป
คุณนายคุณนายเท่านั้น
มันต้องอย่างนี้พ่อลูกเขยไปนั่งข้างบนบ้านก่อนนะจ๊ะ
แม่ <laughs>
เดี๋ยวฉันน่าจะไปเตรียม
เอ้ย
ข้าวเตรียมของให้เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำเย็นๆมาให้และจะไปตามเจ้าสาวออกมาให้นะพ่อนะ
ได้เลย แม่เจ้าสาวสวยไหมวันเนี้ย
อุ้ยเจ้าสาวน่ะสวยติดแม่แม่สวยยังไงเจ้าสาวก็สวยอย่างนั้นแหละลูก
แม่นี่ก็ไม่ธรรมดา
เข้าใจพูดเนาะ
ทำไม
เออแม่
มึงมีชีวิตชีวาหรือเปล่าเนี่ยสมศรี
ก็ฉันเหนื่อยนี่ฉันเตรียมงานให้แม่แม่เอาแต่นั่งชี้นู่นชี้นี่ฉันนี่คนจัดแจงทุกอย่างฉันเหนื่อย
โอ้ หุบปาก มึงจะเหนื่อยอะไรนักหนาไปเรียกพี่มึงออกมาได้แล้วถึงเดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามพอดีแล้วเร็ว
ได้งั้นเดี๋ยวฉันไปเรียกพี่สร้อยก่อนนะ
เป็นไง ฉันสวยไหมแม่สวยอะสิแต่ฉันไม่ใช่เจ้าสาวนะฉันเป็นแม่เจ้าสาว
แม่
ว่าไง
ต่อไปนะแม่แม่นี่ต้องใส่ทองเนี่ยนี่ลามมานิ้วยันออกเล็บเลยแม่
โอ้ ยันออกเล็บเลยเหรอพ่อลูกเขย
แน่นอน โอ้โห
ตายแล้ว
คนเขาจะว่าแม่บ้าเอานะ
จะทำยังไงดี
ใจเย็นๆนะจ๊ะรอสักครู่นะจ๊ะ
โอเคแม่ไม่เป็นไรแม่แต่อย่าให้เลยก้าว
แม่ให้ฉันไปตามพี่สร้อยใช่ไหม
ใช่
ฉันก็เข้าไปตามฉันหาที่ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวฉันไม่เจอพี่สร้อยเลยแต่ฉันเจอจดหมายฉบับนี้
มึงล้อกูเล่นหรือเปล่าเนี่ยสมศรี
แม่อ่านให้ฉันฟังหน่อยฉันไม่รู้ว่าในจดหมายมันเขียนว่าอะไร
อะไรของมันนักหนาที่ก็เลยเลิกเลยยามพอดีเดี๋ยวกูอ่านเอง
ด้วยความแปลกใจของยายสวยจึงเปิดอ่านจดหมายฉบับนี้ครับมิตรรักนักชม
แม่จ๋า ถ้าแม่เห็นจดหมายฉบับนี้ นั่นแปลว่าสร้อยไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว แม่ สร้อยไม่ได้อยากแต่งงานกับคนอื่นสร้อยรักอยู่กับพี่เติม ถ้าเกิดว่าสร้อยจากบ้านหลังนี้ไป แล้วยังไม่สิ้นบุญสร้อยจะกลับมากราบเท้าแม่รักแม่จากสร้อย
เมื่อสิ้นคำในจดหมายครับท่านผู้ชม
สมศรี
เขาจึงรู้ดีว่าลูกสาวหนีการแต่งงานไปแล้ว
อีสอยมันหนีการแต่งงานนะสิ
แล้วหลวงลำพองเล่าจะทำเช่นไร
จะทำยังไงกันดีล่ะ
แม่สวย
เจ้าบ่าวก็รอแล้ว
สมศรี
สมศรี
มึงเอาจดหมายฉบับนี้ไปทิ้งให้ไกลเลย
แม่สวย
เดี๋ยวกูจะรับหน้าทางนี้เอง
ดีใจถึงขนาดร้องไห้เลยเหรอแม่
พ่อลูกเขย
แม่
ตาไวซะด้วยนี่ พ่อลูกเขยฉันคงจะดีอกดีใจจนน้ำตามันล้นเอ่อออกมานะจ๊ะ
แม่เอ้า แม่นี่จะเลย9:09 น.แล้วไหนแล้วแม่สร้อยพาสร้อยออกมาเลยแม่
แม่คงจะพาสร้อยออกมาไม่ได้หรอกจ้ะพ่อลูกเขย
ทำไมอะแม่
เพราะว่าตอนเนี้ย อีสร้อยมันหนีงานแต่งงานไปแล้วจ้ะพ่อ
อีสวย
สร้างความโกรธให้กับหลวงลำพองเมื่อรู้ว่าเจ้าสาวหนีการแต่งงาน
หลวงลำพอง
และสร้างความอับอายให้กับหลวงลำพองเป็นอย่างยิ่ง
ใจเย็นก่อนนะพ่อนะ
แต่งตัวเจ้าบ่าวตั้งแต่เช้าจนบ่ายสีลิวิไลเลิศหรู
ใจเย็นก่อน สมศรี จะทำยังไง
มึงมาข้องขัดขาดคู่ นี่มึงมาของขัด ขาดคู่จะตามหาเนื้ออีหนู
ฉันขอโทษพ่อ
ทุกที จะจับอีสมศรี ไปเป็นเจ้าสาวการนี้ไม่ฟาวกาฟีในเมื่ออีสร้อยหนีการแต่งงานกู
ไม่ได้นะ ไม่ ไม่
กูจะเอาอีสมศรีไปเป็นเมียกู
ไม่ อย่ายุ่งกับลูกกู
เขาจะไม่ยอมมาฟรีเป็นแน่ จึงฉุดกระชากลากลูกสาวคนเล็กของแม่สวย
ไม่ ไอ้หลวงละมา เอาลูกกูคืนมา
เอา
ไอ้หลวง
เฮ้
เอาลูกกูมาเดี๋ยวนี้
เอาเฮ้อะไรจะเกิดขึ้นมีทางนักชมที่เคารพ
ไอ้หลวงเอาลูกกูมา สมศรี
ฝ่ายยายสวยก็วิ่งตามลูกสาวไป
สมศรีลูก ไม่
ถ้ามึงไม่อยากตายอย่าตามมา
ไอ้หลวง เอาลูกกูมาไอ้หลวง
ท่านผู้ชมครับ เราจะขอตัดภาพนี้ไปก่อนฉากนี้พามิตรนักชมที่เคารพ พบและสัมผัสบทบาทการแสดงน้องเบลชาตรี รับบทบาทเป็นเจ้าเติม และติดตามมาด้วยนางเอกที่มากในความสามารถด้านหน้าเวทีน้องนาเดีย พรอุมารับบทบาทเป็นเจ้าสร้อยซึ่งหนีการแต่งงานมาอยู่ในกลางป่า
สวัสดีค่ะ มาไกลบ้าน
ได้รับความช่วยเหลือ นั่นก็คือเพื่อนรักเจ้าสอนนั่นเอง
มีญาติมาบ้างหรือเปล่า
พอมีมาบ้าง
ฝากตัวกับญาติพี่ด้วยนะ
พี่เอาใจ มาให้พิจารณา ตรวจดูก็จะรู้ว่า ข้างใน เบลไม่หรือเก่ มีบุกสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่า ถ้ามีรอย
หวานเหลือเกิน
แตกลาวติดทากาวโลกตาคุณไหม
สี่ห้องหัวใจ น้องยังคงไม่เอี่ยมเป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ น้องยินดี มอบให้ฝากเอาไว้ พิจารณา
เมื่อไรจะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีใครอยู
มีคน่เดียวนั่นแหละ
ก็จงให้รีบตอบมา
น้องนี้ไม่โส
โอ้ย
ดก็มีผัวแล้ว ได้โปรดจงคิดเมตตา
ช่วยสละ เวลาพิ
แค่นี้เหรอ
จารณาหัวใจ ให้ที
น้องเอาหัวใจ
จริงเหรอ
ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
พี่พร้อมให้เดียทดสอบ
เหรอ
ข้างในห้องหัวใจพี่
ถ้าหากเราสองยังมองเห็นค่าความดี
พี่ก็พร้อมจะมอบชีวี หากคนดีพี่จารณา
มารักกันไกลเหลือเกิน
เอานะ
ท่านผู้ชมครับ
พี่เติมจ๋า
สร้อยต้องหนีการแต่งงานเพราะว่าสร้อยไม่ได้รักหลวงละพองเขามีใจปฏิภาครักแต่เจ้าเติมครับท่านผู้ชม
ถึงยังไงก็แล้วแต่ สี่ห้องหัวใจของไอ้เติมผู้นี้ มีแต่สร้อยแต่เพียงผู้เดียว
สร้อยก็ขอให้คำมั่นสัญญาว่าทั้งชีวิตและหัวใจของสร้อยจะขอมอบให้ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าสร้อยคนเดียวเท่านั้นจ้ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ผัวไอ้เติมคนนี้จะยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว
จ้ะ
เมื่อไรจะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีใคร อยู่ โปรดจงให้รีบ ตอบมา
น้องนี้ยังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา
ช่วยสละ เวลาพิจารณาหัวใจ พี่ที พี่เอาหัวใจ ฝากไว้ เพื่อรอคำตอบ
ก็พร้อม ให้เธอทดสอบข้างใน ห้องหัวใจนี้
หากว่าน้อง ยังมองเห็นค่า ความดี
ก็พร้อม จะมอบชีวิต ให้
หากพี่นี้พ
คนดี พิ
ิ
จารณา
จารณา
รักย่อมเข้าใจในรัก ถึงแม้ว่า เจ้าเติมถึงจะเป็นคนยากจน
เดี๋ยวพี่ช่วย นี่ตั้งแต่นี้ มาอยู่กับซอย ถึงใครพบปากพี่ จะไม่ปล่อย ไม่ให้รัก หลุดรอย เล่นลิ้น
สว่างมีพา จะรักเพียงพี่ ไม่ว่า ชาตินี้ ชาติไหน จะขอเคียงคู่ อยู่รักใคร รักไม่สลาย หมดสิ้น
ถึง เมียกับลูก จะทุกข์ร้อนผัวก็ทน กัดก้อน เกลือกิน
กับลูกจะรออยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วง เมียอยู่บ้าน พี่ไป ไม่นานเดี๋ยวพี่จะมาโอ้เมียจ้า เมียจ้า จงเข้าใจ
โอ้ยพอแล้ว
ได้เวลาที่เจ้าเติมนั้นต้องออกไปทำงานและเป็นเวลาเดียวกับที่
ไปเถอะพ่อมึง รีบไปรีบกลับนะพี่นะ
หลวงลำพองเขาผ่านมาทางนี้ครับพี่น้อง
ไม่รู้ว่าบ้านใครหิวน้ำ คุณครับขอน้ำกินสักขันหนึ่งจะได้หรือเปล่าครับ
สักครู่นะคะ
หาสร้อย
พี่หลวงลำพอง
ต้องสร้างความตกใจให้กับแม่สร้อยเมื่อเห็นหลวงลำพองนั้นอยู่ตรงหน้า
สร้อยไหวจ้ะ คือว่า
ไหว้พระเธอสร้อย
พี่หาสร้อยเจอได้ยังไง แล้ว พี่ได้ไปที่บ้านฉันหรือเปล่าแม่ฉันเป็นไงบ้างน้องฉันเป็นยังไงบ้าง
สร้อย เธอถามว่าพี่ไปที่บ้านเธอหรือเปล่า สร้อย ฉันหลวงลำพองไปสิ แต่ฉันไม่ได้ไปตัวเปล่า ฉันเอากองขันหมาก ขบวนยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะไปขอเธอนะสร้อย
พี่หลวงลำพอง พี่ฟังสร้อยก่อนนะจ๊ะ สร้อยไม่ได้อยากหักหน้าพี่หรือทำให้พี่อับอายใคร แต่พี่เข้าใจสร้อยหน่อย สร้อยมีผัว สร้อยมีลูก สร้อยไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือย ยังมีผู้หญิงอีกตั้งมากมายในหมู่บ้านที่หมายปองในตัวของพี่หลวงลำพองทำไมพี่ไม่หมายปองหญิงอื่นบ้างล่ะจ๊ะ
สร้อย สร้อยก็รู้ดีนี่ ตลอดเวลาฉันหลวงลำพองรักสร้อยเพียงคนเดียวเท่านั้น ต่อให้มีหญิงเป็นหมื่นเป็นแสนคนฉันก็ไม่สนใจ เพราะหญิงหนึ่งเดียว ในดวงใจของฉันนั่นก็คือสร้อยสร้อย กลับไปแต่งงานกับฉันหลวงลำพอง
พี่หลวงลำพอง สร้อยกลับไปไม่ได้ สร้อยจะอยู่ที่นี่กับผัวกับลูกของสร้อยพี่หลวงลำพองตัดใจจากสร้อยซะเถอะจ้า
สร้อย ต่อให้สร้อยจะมีผัวมีลูก
พี่ตา พี่หลวงลำพอง
ก็ไม่เป็นไร แต่เธอต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ทำสิ่งที่ถูกใจ
เห็นใจสร้อยเถอะจ้า
วันนี้ฉันเจอสร้อยก็ดีแล้ว
สร้อยกลับไปไม่ได้
ฉันหลวงลำพองจะเอาสร้อยกลับไปแต่งงานกับฉัน
ไปพี่ตา
อย่างไรก็แล้วแต่
พี่ตา
หลวงลำพองหมายจะเอาสร้อยกลับไปเป็นเมีย